แต้มบุญเยอะขนาดนี้ ถึงเวลาสุ่มเกลือแล้วสินะ ไม่ใช่ จอมมารใกล้ตาย เลเวล 999,999 ตอนที่ 173
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์ donate 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ
นี่ท่านพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน นั่นต้องเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ ข้านั้นเคยเห็นอรหันต์กายาทองคำของปรมาจารย์กงหยวนมากับตาตัวเอง พลังของเขานั้นช่างบริสุทธิ์จนไม่อาจที่จะพรรณนาได้ ไม่มีทางเลยที่สิ่งที่ข้าเห็นนั้นมันจะเป็นของปลอม นี่แน่ แกนี่มันช่างดื้อด้านซะจริงๆ อาตมาต้องขอโทษจริงๆ ที่ทำให้ท่านต้องเห็นภาพที่น่าเวทนาเช่นนี้ เบื้องหลังความสกปรกของวิหารของอาตมา ตอนนี้มันได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว หลังจากที่อาตมาจัดการกับพวกเขาได้ อาตมาจะรีบให้คำอธิบายแก่ท่านอย่างแน่นอน ท่านผู้อาวุโส ข้าเข้าใจแล้ว วิหารแห่งความว่างเปล่าได้มอบเศษเสี้ยวของไปโลให้กับเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง เจ้ารู้หรือไม่ว่าเศษเสี้ยวชิ้นอื่นๆอยู่ที่ใดกัน ไม่ ข้าไม่รู้ ไม่รู้จริงๆอย่างนั้นหรือ ใช่ ข้าไม่รู้จริงๆ มันก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลแล้วล่ะนะ ไอ้เจ้านี่มันเป็นแค่พวกลิ้วล้อ ไม่มีทางที่มันจะรู้ว่าเศษเสี้ยวชิ้นอื่นๆอยู่ที่ไหนกันแน่ ท่านอาจารย์ นักบวชพวกนี้ช่างน่าเบื่อจริงๆเลยเจ้าค่ะ ศิษย์ยังไม่ได้ออกแรงเต็มที่เลยแม้แต่น้อย พวกเขาทั้งหมดก็ล้มลงก่อนซะแล้ว นักบวชพวกนี้อย่างมากก็มีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นฟานไห่เท่านั้นเองนะ
ติ้งสังหารผู้ฝึกยุทธขั้นเหยินเซินเจียได้รับ 1,000 แต้มบุญ ติ้งสังหารผู้ฝึกยุทธขั้นเหยินเซินเจียได้รับรางวัล 1,000 แต้มบุญ ติ้งสังหารผู้ฝึกยุทธขั้นเหยินเซินเจียได้รับรางวัล 1,000 แต้มบุญ
ท่านอาจารย์ศิษย์ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอาจารย์ และได้สังหารพวกมันเรียบร้อยแล้วขอรับ ดีมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม เอ๊ะ ทำไมถึงมีแต่อีกล่ะ แต่ว่านะ อย่างไรก็ตาม เจ้าห้ามฝึกฝนเคล็ดวิชาอื่น นอกเหนือจากเคล็ดวิชาเวหาผงนภาสละ ท่านอาจารย์ศิษย์ก็แค่อยากรู้อยากเห็น ที่ศิษย์เรียนรู้ทักษะการหลบหนีศิษย์ก็ตั้งใจไว้สำหรับการหลบหนีเท่านั้นนะขอรับศิษย์สาบานได้เลย ว่าศิษย์คนนี้ไม่มีเจตนาอื่นใด เจ้าจงตั้งใจฝึกเคล็ดวิชาเวหาพงนภาต่อไป อย่าได้คิดฝึกฝนเคล็ดวิชาอื่น ศิษย์ทราบแล้วขอรับท่านอาจารย์ ใครบอกกันว่าคนชั่วจะกลายเป็นคนดีไม่ได้ ใครบอกกันว่าคนชั่วทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นปีศาจร้าย เมื่อกี้เราได้เห็นร่างพระพุทธองค์ทองคำด้วยสายตาของตัวเราเอง ตอนนี้วิหารเทียนสวนของพวกเราปลอดภัยแล้ว พวกเราทั้งหมดต้องขอขอบคุณจริงๆที่ท่านนั้นได้ช่วยเหลือพวกเรา ท่านผู้อาวุโสจี ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่านผู้อาวุโสจีขอรับ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่านผู้อาวุโสจี
ติ้ง มีผู้สวามิภักดิ์ใหม่ 982 คน คุณได้รับรางวัลแต้มบุญ 9,820 แต้ม
ยาฮูมีแต้มไว้สุ่มเกลือแล้วโว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นอกบทแอดอินไปหน่อยนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าเสียงของเหล่าสาวกพวกนี้จะดูอ่อนแอสักแค่ไหน แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจะส่งเสียงให้ข้าได้ยิน ถ้าหากจะมองย้อนกลับไป ดูเหมือนว่าทางเลือกที่ข้าได้เลือกนั้นถูกต้องที่สุดแล้ว เอาละส่งดอกแมกโนเลียสีดำมาให้ข้าซะ ท่านอาจารย์ร่างพระพุทธองค์ทองคำของท่านทำให้ศิษย์ตาสว่างขึ้นมามากจริงๆเลยขอรับ ยิ่งไปกว่านั้นท่านอาจารย์ยังมีสุดยอดพลังฝ่ามือไร้ปราณีที่หาใครเทียบไม่ได้ด้วยขอรับ นั่นไงข้าว่าแล้วไอ้เจ้าอ้วนนี่มันเป็นคนที่เลียแข้งเลียขาเก่งกว่าข้าซะอีก ท่านผู้อาวุโสข้าขอตัวไปเอาดอกแมกโนเลียสีดำมาให้ก่อนนะ
ติ้ง ท่านได้รับดอกแมกโนเลียสีดำ เสร็จสิ้นภารกิจตามหาดอกแมกโนเลียสีดำ ได้รับรางวัลแต้มบุญ 1,500 แต้ม
สู่เจิ้ง เจ้าไม่กลัวความตายเลยอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไรที่ข้าจะต้องกลัวเกี่ยวกับความตาย ในตอนที่สี่นักบุญศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นมาที่แห่งนี้ อาตมาก็สงสัยอยู่แล้วว่าจะต้องมีคนทรยศของวิหารของอาตมา แต่ว่าอาตมาคิดว่าคนพวกนั้นอาจจะเปลี่ยนใจได้ แต่อาตมาก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลย ว่าไอ้เจ้าพวกนั้นมันจะได้กล้าหาญมากถึงขนาดนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้านั้นปกปิดอาการบาดเจ็บกับเจ้าพวกนั้นเอาไว้สินะ ถูกต้องแล้ว ดอกแมกโนเลียสีดำนี่ เจ้าเก็บมันเอาไว้ เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ได้ทำอะไรตั้งมากมาย เพื่อที่จะหาดอกแมกโนเลียสีดำดอกนี้ โดยที่ท่านอาจารย์ไม่สนใจว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นทั้งนั้น ท่านอาจารย์ทำเพียงเท่านี้ ทั้งหมดก็เพื่อจะเปิดจุดตันเถียนของข้า ข้าจะต้องพยายามฝึกฝนตัวเองให้หนัก ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ให้ได้ ในนามของตัวแทนวิหารเทียนส่วน ข้าขอประกาศว่า ที่แห่งนี้รวมไปถึงพวกเราทั้งหมดทุกคน ได้สวามิภักดิ์ต่อศาลาจินถิงซานแล้ว คนชั่วช้าไม่มีวันที่จะกลายเป็นพระพุทธองค์ได้หรอก เจ้าไม่จำเป็นจะต้องทำถึงขนาดนั้น วิหารเทียนซวนของพวกเราในปัจจุบันอ่อนแอมาก มีแต่ชายชราและเด็กอ่อนหัดเท่านั้น ข้าคิดว่าจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บสาหัสได้ ส่วนเหล่าสาวกอ่อนหัดทั้งหลายก็คงจะอ่อนแอเกินกว่าที่จะรับหน้าที่อันสำคัญ ในตอนนี้ ซูเหลียว ซูฝาน ซูไห่ พวกเขาก็ได้ทรยศให้กับวิหารของพวกเราเรียบร้อยแล้ว การที่พวกเราหลบอยู่ภายใต้การปกครองของศาลาจินติงซาน มันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างภาระให้กับพวกเขา กลุ่มคนของพวกเรานั้นไม่มีประโยชน์อะไรกับศาลาจินติงซานเลย ไม่ว่ายังไง ข้าก็ต้องหน้าด้านพูดสินะ ท่านผู้อาวุโสจี วิหารเทียนส่วนของพวกเราในตอนนี้ไม่สามารถต่อสู้กับวิหารอื่นๆได้ วิหารแห่งความว่างเปล่าจะต้องกลับมาโจมตีที่นี่อีกแน่ๆ แม้ว่าจะต้องใช้เวลา แต่ยังไงพวกเขาก็จะต้องมา เมื่อถึงตอนนั้น นักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ก็ได้ตายไปแล้ว ในตอนนี้ยอดฝีมือแห่งวิหารแห่งความว่างเปล่าที่เหลืออยู่ก็คือกงหยวน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างมาก อย่างน้อยๆ กงหยวนคงไม่กลับมาที่แห่งนี้ในอนาคตอันใกล้แน่ ใช่แล้ว ปรมาจารย์จีได้แสดงความแข็งแกร่งออกมา เป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้ากงหยวนนั้นจะไม่รู้เรื่องนี้ตราบใดที่พวกศัตรูยังไม่มาถึงในอนาคตอันใกล้ พวกเราทั้งหมดก็จะสามารถหาวิธีการต่างในการรับมือกับปัญหานี้ได้ ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโสจี ไปกันเถอะ ไปกันเถอะทุกคน พวกเรากลับไปที่ศาลาจินถิงซานกันได้ ศิษย์น้องแปดทำไมเจ้าถึงทำตัวเช่นนี้ เจ้าไปเรียนรู้เทคนิคการประจบสอพอแบบนี้มาจากไหนกัน เจ้าน่ะทำตัวไม่เหมือนกับสาวกของศาลาจินถิงซานเอาซะเลย ข้าในฐานะศิษย์พี่ ช่างละอายใจต่อการกระทำของเจ้ามากจริงๆ ท่านอาจารย์ขอรับ ได้โปรดรอสักครู่นะขอรับ ศิษย์คนนี้จะเตรียมเรือเหาะให้ท่านอาจารย์เอง ศิษย์รับรองได้เลย ว่าเรือเหาะมันจะต้องนิ่งมากเมื่อออกเดินทางขอรับ แม้ว่าตอนนี้วิหารเทียนซวนจะยังไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ คนจากโลกภายนอกทั้งหมดจะต้องรู้เรื่องนี้เป็นแน่ เมื่อถึงตอนนั้น วิหารเทียนซวนก็จะไม่สามารถยืนอยู่ในยุทธภพได้อย่างภาคภูมิใจอีกต่อไป เจ้าได้คิดถึงผลที่กำลังจะตามมาแล้วใช่ไหม หลังจากภัยพิบัติทั้งหมดที่เกิดขึ้น อาตมาก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งต่างๆที่ท่านกำลังจะพูดถึงมันไม่สำคัญอะไรอีกต่อไป หลังจากนี้วิหารเทียนซวนเองก็จะปิดตัวลงเพื่อเก็บตัวฝึกยุทธ เข้าใจแล้ว พวกเราไปกันได้ รับทราบขอรับท่านอาจารย์ เอาละออกเดินทาง อามิตาพุทธ อปาติเยอปตเทเทนาอปาติยาปัตยาเทโยอปาติโยอปตโยเฮเฮ เฮเฮ เจ้าลูกชาย เจ้าได้ยินหรือไม่ เสียงบทสวดที่ไพเราะเพราะพริ้งนี่ บางครั้งสูงบางครั้งต่ำ มันได้ดังกึกก้องไปทั่ววิหารเทียนซวน และดังไปทั่วทั้งภูเขาชิงหยวนแห่งนี้ นี่มันถือเป็นพิธีกรรมอันสูงส่ง ที่เหล่านักบวชเลือกใช้ส่งแขกคนสำคัญ มันถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการขอบคุณและความเคารพที่มีต่อศาลาจินถิงซาน พ่อครับ ผมได้ยินบทสวดนี่ มันทำให้ผมอยากไปหาหนังยุค 90 มาดูเลยครับ เยี่ยมไปเลยลูก ไปกันเถอะ พวกเราไปหาหนังยุค 90 ดูกัน เอานาคอมด้วยก็ดีนะ ฮ่า ไอ้พวกนั้นบันสวดอยู่นานมาก สวดไม่หยุด นี่ถ้าคนพากย์ไม่ข้ามนะ คงจะยังสวดอีกหลายนาที แม้ว่านักบวชหัวโล้นพวกนี้จะไร้ประโยชน์ แต่ถึงแบบนั้น พวกเขากลับชัดเจนกว่าสำนักเสี่ยงธรรมนั่นซะอีก ใช่แล้ว อย่างน้อยๆพวกเขาก็รักษาคำพูด1 ชั่วโมงต่อมา ณ ศาลาจินติงซาน ภายในห้องลับ
ชื่อ ลู่โจว เผ่าพันธุ์ มนุษย์ พลังวรยุทธ์ขั้นฟานไห่ แต้มบุญ 29,320 แต้ม พลังโลกุตรกาย ปัญจะแห่งการเกิดใหม่ อายุไขคงเหลือ 5,955 วัน ของที่มี การโจมตีของเพชฌฆาต1การพลังป้องกันไร้ที่ติ 2 การประกันชีวิต 7 การกงผนึกกักขัง 4 เครื่องรางขัดเกลา 2 การระเบิดจุดสุดยอด 1 ไปเจอ พักผ่อนเสร็จแล้ว ปีเอียน อาวุธที่มี อาวุธนิรนามห่วงแห่งรัก กระบี่ตัดชีวา สายสะพายแห่งนิพพาน ถุงมือนักสู้ เคล็ดวิชาที่มี เคล็ดวิชาอักษรสวรรค์
มีแต้มบุญมากถึง 29,320 แต้ม ไม่คาดคิดเลย ว่าสาวกของวิหารเทียนซวนจะมอบแต้มบุญให้ข้ามากมายขนาดนี้ มันมากกว่าการได้สังหารนักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ของวิหารแห่งความว่างเปล่าตั้งหลายเท่า แต่ว่าแต้มบุญเหล่านี้ มันก็ยังห่างไกลที่จะทำให้ข้านั้นขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดได้ แต่ถึงกระนั้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน เท่ากับว่าตอนนี้ข้านั้นมีแต้มบุญอย่างมหาศาล แล้วข้าควรจะใช้แต้มบุญเหล่านี้ทำอะไรดี ก่อนอื่นข้าจะต้องซื้อพลังร่างโลกุตรกายสันตะดวงดาวแห่งวิญญาณ มันซื้อในราคา 15,000 แต้มบุญ เท่ากับว่าตอนนี้ข้าเหลือแต้มบุญกว่า 14,000 แต้ม แล้วแต้มบุญที่เหลือนี่ล่ะ ข้าควรจะทำยังไงดี ฮ่า <laughs> พวกเจ้าคิดเหมือนกับข้าหรือเปล่าล่ะคนดูช่องสปอยมังงะ คิดหน่อยคิดหน่อย ทำยังไงดีนะ เอาวะเอาวะ สุ่มรางวัลนี่แหละ สุ่มรางวัล ไม่นานหลังจากนั้น บ้าเอ้ย ทำไมระบบเรื่องนี้มันถึงไม่เหมือนกับเรื่องอื่นบ้างวะ ฉันได้สุ่มรางวัลไปถึง60 ครั้ง ข้าต้องเสียแต้มบุญไปถึง 3,000 แต้ม แต่ว่าข้ากลับไม่ได้รางวัลอะไรกลับมาเลย นอกจากไอ้ระบบนั้นมันพูดว่า ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณที่ใช้บริการ ตอนนี้มันหลอนเข้ามาในหูของฉันอยู่แล้ว ช่างมันเถอะ คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ เรามันคือจอมมารเกลือนี่นา
ติง ท่านได้รับร่างอวตารใหม่ อวตารสันตะดวงดาวแห่งวิญญาณ ท่านต้องการจะสวมใส่มันเลยหรือไม่
สวมใส่ได้เลย ศิษย์พี่ศิษย์พี่ ดูนั่นสิ มีใครเข้ามาในขอบเขตของศาลาจินถิงซานของพวกเราแล้วนั่น
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ